คุณผู้ชมครับงานนี้ทนายตั้มกับเมียสุดที่รักนั้นเหนื่อยแน่นอนเพราะจนถึงณขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับการประกันตัวออกมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและก็ทัณฑสถานหญิงกลางนะครับทนายตั้มนั้นถูก ฟ้องในข้อหา ฉ้อโกงเจ๊อ้อยต่างกรรมต่างวาระกันไปเมียก็เป็นผู้ร่วมสนับสนุนการฟอกเงินอีกต่างหากซึ่งถือว่าเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงเป็นอย่างมากที่บอกว่าเหนื่อยอย่างแน่นอนเมื่อวานนี้มีการเบิกตัวทนายตั้มมาขึ้นศาลนะครับแล้วปรากฏว่าคนสนิทสองคนที่ถูกกล่าวหาในคดี กุเรื่องคริปโตทิปสามสิบเก้าล้านเนี่ยนะครับดันกลับคำให้การในชั้นศาลครับ ดันเปลี่ยนใจมายอมรับสารภาพซะแล้วนะครับซะงั้นนะครับงานแบบนี้เอ่องานหยาบแบบนี้เนี่ยนะครับทำให้ทนายตั้มกับเมียสุดที่รักเนี่ยเหนื่อยอย่างแน่นอนเพราะที่ผ่านมาเอาแค่ขอให้ได้ประกันตัวเนี่ยมันยังยากเลยนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยคนสนิทคนใกล้ตัวซึ่งตกเป็นจำเลยร่วม ดันไปกลับคำให้การในชั้นศาลขอสารภาพจะดีกว่าแล้วก็อยากจะชดใช้เงินจำนวนหนึ่งคืนให้กับเจ๊อ้อยซะแล้วงานนี้ทนายเดชาคนสนิทของทนายตั้มยังออกมาโพสต์เลยนะครับว่าเหนื่อยแน่ๆทั้งทนายตั้มกับเมียมีโอกาสสูงนะครับที่ทั้งคู่จะติดคุกหัวโตแต่จนถึงณขณะนี้ก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ต้องจับตาดูตอนจบสุดท้ายแหละครับว่าทนายตั้มนะซึ่งเป็นทนายที่สอบเนติบัณฑิตได้เป็นทนายความที่เก่งมีไหวพริบปฏิภาณเป็นอย่างมากจะเอาตัวรอดจากคดีที่หลักฐานชัดเจนและตัวของจำเลยก็หนักแน่นเพราะเป็นคนรวยไม่ได้เดือดร้อนอะไรอยู่แล้วเนี่ยนะครับจะติดคุกหัวโตทั้งผัวทั้งเมียหรือเปล่าจับตาดูเลยครับโดยศาลนัดสืบพยานอีกครั้งก็อีกนานเลยนะครับเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นู่นเลยครับเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจีนส้มนะครับจีนส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ สนใจพี่เขาว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเนื้อเนื้อเน้นเน้น ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืม แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ อืมเห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับ สามปีละคนจะติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับ